หนึ่งหนึ่งเจ็ดเออ ฮ่า ยินดีด้วยนะคะยินดีกับคนที่ถูกนะคะ เข้าตัวฟันนะคะ ตัวฟันไม่หลุด ดูดีเสียดายแปดหกหนึ่งเนาะน่าจะแปดหกเจ็ดเนาะ ถ้าแปดหกเจ็ดนะหนูบอกเลยว่าแบบชักตายอะ่ะ กระเทยกระเทยเอาอีกเครื่องหนึ่งให้บอสหน่อยเร็วๆ ของบอสอะไวไว ยินดีกับคนที่ถูกหนึ่งเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเอ่องวดหน้านะคะก็จะมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรงวดหน้าก็อาจจะได้ ให้ตัวฟันอย่างเดียวแล้วก็ปักเลขปักแอร์แล้วก็จุดธูปนะคะ อาจจะไม่ได้มีตัวสามหาง ลุงเข้าไปข้างในทำไอ้นี่อยู่ปริ้นเพจปลอม
ใช่อยู่กับก๊อฟอยู่
เออหนูก็พูดเล่นๆนั่นแหละหนูไม่รู้หรอกว่ามันจะมาหนูก็พูดเล่นๆพูดเล่นๆนะเจ๊ไม่ได้ตั้งใจนะจับก็เจ็ดหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม สึกมา เออ
ให้ดันมา
โป๊ะเป๊ะเลยอ่ะ
แล้วตำรวจมาจับหนูอ่ะ ศูนย์เจ็ดอันเลยปัดไปหนึ่งเจ็ดค่ะได้อยู่ค่ะ ใครได้ยินดีด้วยค่ะ ใครได้ยินดีด้วยโดโด แปดหกหนึ่ง ฟันเจ็ดเจ็ดมา เสียดาย ลืมตัดว่ะ เจ้เมื่อเช้ามีเจ้ามือหวยคนหนึ่งมันรับแทงหวยโพสต์ด่าหนูหนูแกล้งแชร์เฟซมาแล้วก็บอกว่าคุณตำรวจขาคนนี้เขาขายหวยนั่นบล็อกเฟซหนูเลย
<laughs> กวนตีนเนาะ แกถ้าไม่ใช่มัน กวนตีนจริง
<laughs> เฮ้ยเขาด่าหนูด่าด่ามานานแล้วค่ะเจ๊หนูก็เลย
ไอ้ไหนในที่แกแชร์ใน story เปล่าวะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วหนูแล้วหนูก็ไปแชร์มันว่าคุณตำรวจขา
เออ
อ่า
เออกวนตีนเนาะ
<laughs> อ่าได้ได้ได้
จอดหน้าหมู่บ้านได้เลย
ทะเบียนรถอืมทะเบียนรถ งวดหน้าจะมีแค่ตัวฟันนะคะก็อย่างงวดนี้ฟันเจ็ดนะคะงวดนี้ชอบเจ็ดนะคะงวดหน้าก็จะมีแค่ตัวฟันนะคะแล้วก็ แล้วก็จะมีเลขเลขทูปปู่นะคะ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเวลาหนึ่งไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปกับ ป้ายทะเบียนรถอะไรก็ตามนั้นเลยแล้วกัน หนึ่งเจ็ดอะกับแปดหกหนึ่งอะ เออถ้ามันมาแปดหกเจ็ดนะมึงเอ้ย
เจ็ดหกหกเจ็ดนะ
เจ็ดมาจริงอะ
เจ็ดไหลบอกว่าเจ็ดไหล เนี่ยไอจีมีปลอมแล้วนะยูวินเจ็ดแปดเก้า
เออเอาเก็บหมดเลยเก็บให้เจหมดเลย
เก็บหมดเลยเอาหมดเลย
เออเมื่อเออคนดูเมื่อคืนน่ะได้ก็ยินดีด้วยได้ก็จะมีเลขทะเบียนรถแหละค่ะแล้วก็แต่ไม่ได้บอกให้ซื้อนะคะหนึ่งก็นับแค่ว่ามันเข้าเข้าฟันนะคะเพราะบอกแล้วว่างวดนี้มั่นใจเจ็ดนะคะ งวดนี้มั่นใจเจ็ดมั่นใจว่ามีเจ็ดแล้วก็ชอบล่างก็มาตามตามดังตามดังตั้งใจมาตามที่ตั้งใจ อาบอสขอนี่หน่อยดิ สมุดงาน กับปากกา เครื่องคิดเลขเลย เออฟันเจ็ด งวดหน้าก็จะฟันตัวเดียวนะคะแล้วก็ทูบจุดเหมือนเดิมนะคะ เออหนูพูดได้ไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิดคลิปนี้ให้เจดูก่อน
ว่า พูดว่า
คือมันมีคนคนหนึ่งเขาแบบพาดพิงหนูตลอดเวลา
อืม
แบบไม่ขาดสายเลย
อืม
คือคนคนนี้เนี่ยชอบไลฟ์แล้วก็ด่าหนู
ด่าเรื่องอะไรแล้วเขาทำอะไรทำงานทำอาชีพอะไร
เขาก็เป็นคนให้หวยนี่แหละแต่เหมือนกับไม่ไม่ได้เป็นที่รู้จักอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> แล้วมาด่าทำไมพูดได้
ก็ด่าด่าหนูด่าเยอะอะไรเงี้ย
พูดถึงได้เพราะเขาก็ด่าเราออกสื่อสาธารณะเหมือนกัน
อืม ก็อยากฝากถึงป้าแอนนะคะที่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 ชื่อเฟซว่า
อืม
อับสรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะนะคะคนที่ชื่อแอนที่อยู่ไม่รู้อยู่ไหนอยู่จันทร์หรืออยู่ไหน
นี่เหรอคนนี้เหรอ
ค่ะนี่แหละคนนี้แหละ
คนเดียวกันเหรอ
ค่ะอืมค่ะ
เหรอใช่เหรอโอ้ตาย
ใช่
ด่าทำไม งง
คือด่า ด่าแบบประมาณว่า
ด่าคนดังให้ตัวเองดังไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
คือคือเขาชอบพูดถึงหนูตลอดนี่ในคลิปนี้ล่าสุดก็คือเขาด่าแล้วก็แบบด่าเหมือนเรื่องที่หนูจุดธูปแล้วให้คนอื่นเขาซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออ่ะฝากถึงนะคะถ้าใครรู้จักคนที่ชื่อแอนนะคะแอนนะคะที่เป็นคนให้เลขนะคะที่เป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งนะคะก็
อืม
ฝากบอกป้าเขาว่า เลิกบล็อกเฟซนะคะแล้วก็ตอบแชทเพราะว่าเพราะว่าบอกว่ามีอะไรทักส่วนตัวทักไปแล้วป้าไม่ตอบป้าบล็อกด้วยนะคะก็ทักไปหลายเฟซใช้เฟซทักไปหลายเฟซแล้วก็รบกวนป้าตอบแชทด้วยนะคะจะได้เคลียร์กันจะได้รู้เรื่องกระเบื้องแตกนะคะ เอ่อจะฝากถึงป้าแอนนะคะที่บอกให้หนูเลิกจุดธูปนะคะไม่เลิกค่ะ เป็นหน้าที่ค่ะต้องจุดต้องให้แบบนี้เป็นหน้าที่ จับก็เจ็ดเออเจ้าของก็หนึ่งเออจับหนึ่งก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนูว่าบอกแต่ในไลฟ์หนูไม่ได้หนูไม่ได้ไปลงในกลุ่มก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็นับแค่ว่าเข้าฟันเจ็ดแล้วค่ะเพราะฟันเจ็ดมานานแล้ว ฟันเจ็ดนานแล้วค่ะ ก็นับแค่ว่าเข้าตัวฟัน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ เอ่อขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ พรุ่งนี้ บอกพี่ว่าบอสไลท์ อ่ะ
ไม่บอกว่าพี่นีด้าจะพาเขาแจ้งความ
กอยบอลพรุ่งนี้นะคะพี่นิด้าก็จะพาเข้าแจ้งความนะคะเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากกำลังนั่งเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเพจปลอมแล้วก็พวกที่เอาเพจปลอมไปแปะลิงก์เว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ทนายสุดสวยของหนูเป็นคนดำเนินการให้ ก็เป็นดองกันด้วยนะคะเพราะว่าเบอร์ลินเป็นลูกเขย
เออ
มีการจับจองเบอร์ลินเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยน้ำน้ำขวดเล็กหมดใช่ไหม
ค่ะโอเค พี่บอกให้ดูไลน์แอดมิน
ไม่เอาแต่ว่าเอามา
ได้ได้ โอเค ก็ เข้าแค่ฟันวิ่งรูดเจ็ดขอโทษด้วยนะคะยังไงก็ไปต่องวดหน้านะคะขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ